นี่จิแกงอันหน่อส้มใส่เห็ดเพาะเห็ดทอด คนเมืองห้องเห็ดทอดคนลาวห้องเห็ดถอบ ก็มีอย่างไรต้มหน่อส้มให้มันจืดแล้วเย็นน้ำเอาก่อนยันมันอีส้มโพดแล้วก็
หน่อส้มคือ
หน่อดองหน่อไม้ดองห้องหน่อส้ม
หน่อไม้ดอง แล้วใส่พริกอะไรลงไปนะพริก
ใส่พริกแห้งตำพริกแห้งใส่กับอันหอมแดง
อ๋อตำพริกแห้งใส่หอมแดงก่อน
ใส่หอมแดงเจ้าแค่นี้แหละ
ใส่เยอะไหมหอมแดงเยอะไหม
พอประมาณ
สองสามหัว
คาดเดาสองสามหัวเจ้า
แล้วก็พริกแห้งหน่อยนึง
พริกแห้งน้อยหนึ่งสไลด์ไปแล้วกัน
แล้วก็ต้มเอาพริกแห้งกับหอมแดงต้มให้น้ำไม่เดือดแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปหน่อไม้ดอง
เจ้า
นะแล้วก็ทิ้งต่อ
เจ้าแล้วก็ทีนี้ก็จะใส่เห็ดลงไป
เห็ดเผาะอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่แพงไหมอันนี้
เนี่ย เห็ดเพาะ โล150 บาท
โลละเหรอไม่ใช่ ลิตรหนึ่งก๊อกหนึ่ง
กอกหนึ่ง แล้วก็อันเห็ดนี้มันออกปีละครั้งบางปีจะบ่ออกเลย ปีได้ถ้า
อืม
ลูกเห็บบ่ตกเห็ดอันนี้ก็จะบ่ออก
อืม เอาเหรอ
เจ้า
จริงเหรอ
ไฟบ่ไหม้ป่าลูกเห็บบ่ตกเห็ดอันนี้จะบ่ออกบางปีจะบ่ได้กินเลยเห็ดอันนี้นะมีปีละครั้ง หายาก
เห็ดเผาะทางการก็เรียกเห็ดเผาะ
เห็ดเพาะ เห็ดเพาะ
ที่นี่เห็ดหอบ
เห็ดถอบ
เห็ดถอบ
เจ้า
แล้วก็พอมันสุกแล้วไงต่อทีนี้
สุกแล้วก็เติม ผักอีตู้ใส่ปลาแดกใส่
ไข่ตู ผักอีตูมียัง
อีตู้
อ๋อนู่นนะมาดูดิผักหน้าตาเป็นยังไงใส่อะไรบ้าง
มีแล้วเจ้า อีตู้ใส่เจ๊กผักอีตู้เจ๊กผักอีตู้อยู่สั่
เราต้องเด็ดก่อนครับ
บอกเพิ่นจะเบิ่งว่าหน้าตาเป็นยังไง ใบแมงลัก
อ๋อใส่ใบแมงลัก
ใบแมงลักลาวของมันอีตู้
คุณตู่มาอีตู่
เนี่ยบนนึงก็จะใส่ผักอันนี้ลงไป
โอเคเดี๋ยวรอเดือดอีกทีแล้วค่อยว่ากันนะ
เจ้ารอเดือดเจ้า
อ่า
แล้วก็ใส่ปลาแดกมาบัดนี้
เริ่มงกไปติ๊กๆแล้วนะมีตัว
ต้มให้เห็ดสุกละเห็ดกระสุกนอกระสุกแล้ววันนี้จะมาปรุงเครื่องละ เครื่องดับแรกใส่ปลาแดกก่อนคาดอะไรนี่
เออเร็วเหมือนทั้ง
เนี่ยใส่ปลาแดกลงไป
ใส่ตอนด้วยป่ะ
ใส่ตอนด้วย
ไม่เอาเข้า ถ้ามาสั่นลำให้มันไป
ผงชูรสนิดนึง
เติมหรือยัง แล้ว
เออ
แล้ว
อันนี้คือต้มเห็ดถอบเหรอ
น้ำปลา ต้มเห็ดเผาะใส่หน่อส้ม
อืม
แกงหน่อส้มสลิด
ใส่น้ำปลาน้ำปลาลงไป
น้ำปลาลงไปปลาแดกลงไปแล้วก็ ปรุงรสตามใจชอบมักเค็มมักจางก็ตามนี้
อ้าวชิม
แล้วทีนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายคาดไว้คือใส่ผักนี้ลงไป
แมงลัก
ผักแมงลักผักอีตู้น่ะ
ผักอีตู่หรือแมงลัก
ผักอีตู้น่ะเจ้า เสียหน้าตาในนี้
เกลือขมิ้น
ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อเนี่ย เดี๋ยวจะเซฟ กินอันเข้ากับโนจุนำกัน โนจุโนจิ้มนี่แหละ
แม่
ซิมเลย
อ่า
เนี่ย อันนี้เป็นน้ำยานางอันนี้ น้ำมันกระซิมอร่อย
แกมล้างมือหรือยัง กันล้างมือหรือยัง
ขับสั้นพิษยานางนะ
อุ้ยกันยังกินแบบนี้ไปกินกับข้าวไปเอาข้าวเสิร์ฟไป
ต้องกินแบบนี้ จิ้ม
เอาอันเอาสดพุ่นกันต้มจืดอยู่พุ่น
เสีย กินสิแม่แซ่บหรือ จุเยอะๆ
นี่สิเดี๋ยวทอด
ห่ำเข้า
เข้าแล้ว มีเสื้อมารยากินกับข้าวหมา
กินไหมเอาไหมลิชิมเอา เอาเลยเอา
เป็นประมาณ
ห้ำแล้วก็จุ มันมาเลียเอาละ หอมหอมเห็ดถอบ ส้มหน่อยหนึ่ง แล้วไทยนะ แล้วก็ไปกิน
จับตรงนี้นะอย่าจับตรงนี้จับตรงนี้เดี๋ยวมันอร่อย
แยกลูกเลยทุกคน
แก้ม
อ่ะ
แกไปกินนู่น
ลอง
กับมะนาวอ่ะแก้มเอาเข้าได้ไป
พี่ไปนี่ก็ได้
อะไรหน่อจุนี่หน่อจุ
แก้ม
นอจุเจ้าเอานอแล้วก็มาจุนี่
ลีมาจับไป
ชิมเลย
ลีมาจับไป
หืม
แม่น้ำนี่กินได้ ต้องให้เราได้ก่อน
แค่นั้นแหละ
ก็เบิ่งภาพเบิ่งมุม จุเลย
แล้วก็จิ้มมาเลยอ่ะ
จิ้มเอาเลยจิ้มเอาเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ ชิมดูนอจุ นอจะหวานนะต้มใส่ยาหนังนอหวานนะ
อร่อย
กันไปนั่งกินข้าวดีๆ
อืม
แซ่บบอก
อร่อยเนี่ย
กันนั่งกินข้าวดีๆ
นอนี่จะหวานต้มใส่ยาหนังอย่างเดียวหวาน
อร่อย
นี่จะออกเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆกับหวานหวานของหนอ
เนี่ยต้มเห็ดถอบเห็ดเผาะ
ใส่หนอส้ม เห็ดมันจะกรุบๆนะ
มันออกเปรี้ยวๆอร่อยครับ แต่ผมชอบนี่มากกว่า ไอ้นี่จิ้มกับนี่อร่อยนะ โอเค
โอเค